คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไขปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะซึ่งขณะนี้ปลานั่งอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัยโอ e r a t รช n ่นบนะคะซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอรจำกัดมหาชนหรือว่าแอปโกค่ะท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะถึงสาเหตุของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไระคะในกลุ่มผู้หญิงอายุ50ขึ้นอยู่หลังวัยทองเนี่ย อาการเสื่อมจะเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อาการปวดจะจะมีมากขึ้นมากขึ้นก็จะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะฮะ,ะก็โดยเชสาเหตุที่เขาก็ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนี่แหละนะครับแล้วการที่มันเสื่อมก็เพราะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานมากเกินไปนะครับบางคนอาจจะไม่ถึงวัยเลยก็เสื่อมได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามีอาการใช้งานมากกว่าปกติในระหว่างที่เข่าเนทุกข้อทุกข้อเนี่ย มันจะมีกระดูกอยู่สองชิ้นมันจะมีกระดูกอ่อนที่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ําขัดไว้อยู่เวลาที่เราขยับข้อมันก็จะไม่เจ็บถ้ามีฟองน้ํารองอยู่ไอ้ฟองน้ํานั่นคือกระดูกอ่อนที่ฝรั่งเรียกว่า cartilage นะฮะหรือบางคนก็เรียกกระดูกผิวข้อไอ้ตัวนั้นมันจะเป็นตัวดูดซับการกระแทกกระเทือนหรือการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อเข่าก็เหมือนกันเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่ เวลาเราเดินเวลาเราเหินเวลาเราวิ่งนะฮะที่มันไม่เจ็บมันไม่ขัดกันก็พราะมีกระดูกอ่อนตรงเนี้ยหรือกระดูกผิวข้อตรงเนี้ยทำให้เป็นฟองน้ําไว้พอเราอายุเยอะขึ้นนะฮะหรือใช้งานมากเกินไปไอ้กระดูกผิวข้อมันก็เสื่อมก็เสื่อมเร็วๆขึ้น <คะ S 2> พอกระดูกซิมข้อเสื่อมปับ๊บมันกายเป็นกระดูกสองข้อนี่มันขัดกันจริงๆแล้วขัดกันก,ก็เจ็บกันแน่นอน<ค>ะนะฮ<ค>ะพอเจ็บปุ๊บมันก็ทําให้เกิดก,การอักาเสบไอ้ตรงเนี้ยความทรมานมันมา ก็ต้องหาทางวิธีการดูแลนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยที่มีความเสื่อมงองผิวข้อเนี่ยเขาแทบจะรำมนงชีวิตอยู่แต่ละวันไม่ได้เลยะนะะแต่ละวันนี่มีแต่ปัญหาแล้วก็เดินเหินก็ไม่ได้จะออกไปไหนทันทีก็ต้องนั่งรถเข็นพ่อแม่ทั้งไอคือใช้ชีวิตประจําวันลําบากขึ้นใช่ไหมคะม ก็เป็นภาระให้กับลูกกับหลานนะครับก็ทําทให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองว่ะจะทําอะไรก็เป็นห่วงว่าลูกหลานจะลําบากต้องพาตัวเองออกไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเรื่องเหล่านีเ้เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจึงเป็นปัญหาหนักนะครับทีนี้ในเรื่องของการปรับภูมิสมดุล่ะคะอาจารย์มันมีความเกี่ยวข้องยังไงคะคกับโรคข้อเข่าเสื่อมคะอาจารย์คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุลจริงๆเราใช้คาว่าภูมิสมดุลเนี่ย เป็นคำย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุลในหลักการก็คือว่าถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทางนั้นเกิดขึ้นจากอะไรควบคุมด,ด้วยอะไรก็ควบคุมด,ด้วยเม็ดเลือดขาวในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ยะจะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่2 0 0หมนล้านถึง5 5 0 0 0่าล้านเม็ด มากน้อยก็แล้วแต่กับคนผู้ชายก็จะมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย9้5เปอร์เซ็นต์าจะของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี9-15เปอร์เซ็นต์ของผู้ชายก็ไปโดยไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจเพราะว่าตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่าตัวใหญ่น้อยกว่าหรืออยากจะให้มีเยอะๆมีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะอาารย์อต,ตัวมันจะต้องใหญ่ด้วยนพะอ๋ะนในหลักการก็คือว่าในสองหมื่นล้านถึงห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ดซึ่งเป็นกองทัพที่ยิใหญ่มากนะผมไมเลด้ขาวในร่างกายของเราเนี่ยคือ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุละะแล้วภูมิคุ้มกันในสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็ยังไม่เป็นอะไรเราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกัน,นะะทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุลม,มันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทําให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไงเรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดมีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว ทีเฮลโปรเซลเม็ด้ขาวตัวช่วยหรือไม่ได้ขาวูมงคุ้มกันนี่แหละเมไดเลขาวพุงคุ้มกันเนี่ยมันจะปรับเปลีป่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแลร่างกายโดยการไปสั่งไมไดเลขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทําหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะผุกมกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้แล้วตรงนี้แหละไมไดเลขาวผุงคุ้มกันนี่แหละคือไมไดเลขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทํางานกับเขาวิธีการทํางานกับเขา เราก็ใช้อาหารท,ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากมะดำจากตัวเลองจากฝกร,รังพัวบกแล้วก็มาผสมกันให้เขาไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เขาหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้นทีนี้กรณีของข้อเสื่อมนะข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกิดไป <ช>เม็ดเลือดขาวหลังสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอ๋อค่ะหลังเยอะเกินไปพรหลังเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่จะดีมันจะไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้าถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำร้ายคือถ้า, <ๆ S 1> ถามไม่สมดุลน,นี่คือไม่ดีแล้วใช่ <S <S มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปด้วยเพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทําก็คือไอสารที่มเมลอดขาวผุ้งกันในมันหลังเยอะขึ้นไปเราต้องทําท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทําเราก็ใช้สารสกัดได้จากมังคุดราดำถั่วลึงฝรั่งบมบกซึ่งก็สัตเป็นตานก็เป็นอ,องค์ประกอบของเป็นพืชที่ปลอดภัยอยู่แล้วะนะครับเมื่อเมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทํางานกับมเมลอดขาวผสมกัน แล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทําการทดสอบว่ามันทํางานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่านะฮะ,ะก็ให้รับประทานไปคนละสีแคปซูลต่อวันต่อเนื่องกัน15วันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไระนะฮะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับอาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้ยาหลอก ใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูแป้งนะ,ะกินแล้ววัด2กลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทําให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่สมตัวนะคือ tnf alpha i า t e r l e คิน6แล้วก็อิน e r l ิน17ทั้ง3าตัวนี้คือสารซึ่งเป็นสารสร้างภูมิุมกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองต,ตัวเราเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง2กลุ่มแล้ว กลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ยมันจะลดตัวแรกลงไปเหลือ7%แค่นั้นเองที่นิอฟ้าจาก100%ยเปอร์เซ็นต์เหลือเจ็ดเปอร์ตัวที่2อินเทลกินหกจากร้อยเปร์เซนต์เหลือหกสิบห้าเปอร์แล้วตัวที่3อินเทลกินสิบเจ็จากร้อยเรหลือแค่50%ทั้ง3ตัวเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาของอาการเสื่อมอาการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆเมื่อมันลดลงไปมากมายอย่างเนี้ย เราคิดว่ามันจะดีข<ช><ช>ึ้นไหมล่ะอาการปวดก็ต้องหายไปใช่แล้วก็ก็อ,อีกอย่างหนึ่งก็คือคเลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ,ะถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยโดยใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่นในตลาดยาเนี่ยบางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันการตอบรับอาจจะไม่เหมือนกันแต่เม็ดเลือดขาวของทุกคนเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้จากการดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารที่หลังออกจากเมล็ดข่าวอย่างไรเฉลี่ยแล้วออกมามันต้องใช้ได้กับทุกคนหมดหไม่ว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตามมันหมไปปรับที่ต้นเหตุจริงๆใช,ใช่ไหมใช่ครับแล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทํางานกับเมื็ดขาวนะธรรมาชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งไม่ไม่ซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้ว็เนเด็กทำให้เมลอดขาวมันกลับสู่ภาพปกติอันตรายไหม ไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลยผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมังคุดมะดาั่วเลืองปลาลังโบโบเพราะปลอดภัยธรรมชาติหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานํามาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้วแต่เมื่อมารผสมกันในสัดส่วนที่เราทําเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามแหละแล้วก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับ สี่คนห้าคนสิบคนสิบกว่าคนระยะยาวบางทีก็เป็นเป็นเดือนเป็นปีก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทําขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆมีการดูต่อไปว่าเอา้าถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกายแล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นล่างไปไหมหรือไม่ได้แดงจะเปลี่ยนรูปเป็นล่างไปไหม อย่างเช่นเคยกลมๆมันเคยบิดเบี้ยวไวปไหมเราก็ดูไอ้สันฐานของเม็ดเลือดเ,เหล่านี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ99.99% 99ปลอดภัยไร้ผล<ห><ร>ข้าง,างเคียงแน่นอนอทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอบางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องไปผ่าเข่าแล้วอเอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผาเข่าอีกอล่ะ เป็นไปได้ยังไงหรือแล้วเมื่อเ,เดิมทีมันกระดูกหมอนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ยตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือ,อนะฮะม,มันก็ต้องตกขัดกันอีกถูกไหมแต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจัดก,กัดจาบพังคุดจากมะดำจักทูเหลืองจากฝรั่งจากบับบกเนี่ยต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนออเสริมสร้างหรือกระดูกผิวข้อ,อนะครับ ให้เกิดเป็นฟองน้ําขึ้นมาอีกทีไอ<ม>้ที่สึกไปเนี่ยกลับเข้ามาอีกนะฮะซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อมเอกสารอ้างอิงว่มามันเกิดขึ้นบบนยางกัน<ม>จริง,รงเพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ําเกิดขึ้นมาดูดซับอาการขัดกันอีกทีนึงอาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ<ม>แล้วคนที่เคยต้องไปผ่าเข่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากนะค เขาก็พบว่าเขาก็สามารถที่อยู่มีชีวิตยอยู่ได้เท่าที่เราเห็นอยู่ห้าหกปีแล้วนะครับก็ไม่เห็นไปผ่าเขาเลยนะฮะก็นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจว่านี่จะเป็นวิธีการที่เราช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือมีปัญหาคุณภาพาชีวิตด้อยลงไปจากข้อเข่าเสื่อมทีได้อย่างปลอดภัยไร้ผลเครื่องเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่รัฐวิสาหกรรมนี่นะครับอยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทยช่วย ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย